ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเว็บตอบแบบสอบถามออนไลน์เพจ อีล่า อีกครั้งนะครับ ผมเคยได้ แนะนำเว็บนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเว็บตอบแบบสอบถามออนไลน์โดยที่ไม่มีคำตอบที่ถูกผิดนะครับ ไม่เหมือนกับเว็บตอบแบบสอบถามออนไลน์อื่นนะครับ แต่มันจะเป็น แบบสอบถามภาษาอังกฤษนะครับ จะยากในส่วนตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe Channel Kapooktung ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว มาดูแบบสำรวจกันก่อนนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สำหรับแบบสำรวจจะอยู่ใน survey ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มีแบบสำรวจ ประมาณนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆแบบสำรวจถ้าเราไม่มีลูกทีมเลยนะครับ จะอยู่ใน rate ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะทำแบบสำรวจนี้นะครับ เราต้องมี referral นะครับ ก็คือคนแนะนำขั้นต่ำนะครับ หนึ่งร้อยห้า คนนะครับตรงนี้ก็ขั้นต่ำ สามสิบห้า คนนะครับ เราถึงจะสามารถ take survey นะครับ หรือทำแบบสำรวจตัวนี้ได้นะครับผม ทีนี้นะครับผมขอแนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำบนเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เพราะว่าต้องใช้แปลภาษานะครับสำหรับคนที่แปลภาษาไม่ออกเนาะ ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมขอ สาธิตแบบสำรวจตรงนี้นะครับ โซเชียลมีเดียนะครับ Start Survey นะครับ แบบสำรวจนี้นะครับก็ rate อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เหรียญนะครับ อันดับแรกนะครับหนึ่งเราต้องหาคำถามก่อนนะครับเนี่ยผมเจอแล้วนะครับคำถามนะครับ อันดับสองเราต้องหาคำตอบนะครับคำตอบจะเป็น choice นะครับ เนี่ยผมก็เจอแล้วนะครับ yes กับ no นะครับ อันดับที่สามนะครับ เราต้องหา ปุ่ม next นะครับเนี่ยผมเจอแล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าคำถามมันถามเกี่ยวกับอะไรนะครับ ถ้าแปลไม่ออกนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แปลเป็นไทยนะครับ คุณเข้าถึงเว็บไซต์โซเชียลมีเดียบนอินเทอร์เน็ตหรือไม่นะครับ เราก็ตอบใช่นะครับ จากนั้นก็กดต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับหน้า หน้าต่างของแบบสำรวจตัวนี้นะครับ มันจะมีพวกโฆษณาต่างๆนะครับ แทรกเข้ามาด้วยนะครับ เมื่อเรากดไปโดนหรือคลิกไปโดนพวกโฆษณาเหล่านี้นะครับ มันก็จะเด้งไปนะครับ ยัง pop-up นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เราหา ปุ่ม continue นะครับ ผมเจอแล้วนะครับ มันก็จะไปใน choice อ่าไม่ใช่ดิ ในคำถามที่สองนะครับ แปลไม่ออกเนาะก็กดแปลเป็นไทยนะครับ เนี่ยคำถามอยู่ตรงนี้นะครับ เว็บ เว็บไซต์โซเชียลมีเดียที่คุณเยี่ยมชมเป็นของใครนะครับ มี Facebook นะครับผมก็คลิก Facebook นะครับจากนั้นก็ หาคำว่าต่อไปหรือ next นั่นเอง นะครับ จากนั้นก็หาปุ่ม continue นะครับ ก็จะไปในคำถามข้อที่สาม นะครับผมก็ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับจนจบแบบสอบถามนะครับเราถึงจะได้รับ ศูนย์จุดสอง เหรียญนะครับ How often do you check social media site คุณเข้าเช็คโซเชียลมีเดียบ่อยแค่ไหนนะครับประมาณนี้นะครับทุกชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นก็กด ต่อไปนะครับกด next นั่นเอง ก็เลื่อนมาหาปุ่ม continue นะครับ เจอแล้วนะครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบแบบสำรวจนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็สาธิตประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตอบแบบสอบถามนะครับผม ทีนี้ในส่วนการถอนเงินนะครับก็คือ ผมยังไม่เคยถอนเงินนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับแต่ผมเห็นสมาชิกในกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มอื่นๆนะครับ เขาทำเว็บนี้แล้วก็ ถอนเงินได้แล้วนะครับก็คือถอนเข้า PayPal นะครับขั้นต่ำอยู่ที่สามสิบเหรียญนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราต้องไปตั้งค่าการถอนเงินก่อนนะครับใน Payment Setting นะครับ ในหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ Payee เนี่ย คือทางเว็บเนี่ยเขาเขียนผิดนะครับมันควรจะเป็น PayPal Full Name นะครับก็ ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่เราสมัครบน PayPal นะครับแล้วก็ใส่อีเมล PayPal นะครับ จากนั้นก็มาเลือกตรงนี้นะครับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับ มียี่สิบเหรียญด้วยวะ ยี่สิบเหรียญตรงนี้นะครับก็มีเงื่อนไขขึ้นมานะครับต้องมีลูกทีมนะครับหรือ referral ขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับถึงจะสามารถตั้งค่าการถอนเงินยี่สิบเหรียญตรงนี้ได้นะครับถ้าใครไม่มีลูกทีมเลยก็คลิกตรงสามสิบเหรียญนะครับจากนั้นก็กดอัปเดต payment นะครับเมื่อเราครบสามสิบเหรียญนะครับก็ สามารถถอนได้นะครับโดยกดมาตรง payment request นะครับตรงนี้นะครับ กดใส่ไปนะครับสามสิบเหรียญแต่ตอนนี้ผมมีอยู่แปดเหรียญนะครับถอนยังไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูนะครับ มีหลายอย่างอยู่นะเนี่ย external survey เป็นแบบสำรวจภายนอก คืออะไรวะเนี่ย โอ้โห มันให้ใส่ผมขี้เกียจใส่วะนะครับ ก็ไปศึกษา กันเองนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดรับการแจ้งเตือนคลิกที่รูปกระดิ่งนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ โอเคครับ ผมขอบคุณครับ